มาถึงคุณราตรีบ้างราตรีเป็นไซนัสอักเสบเป็นอยู่นานไหมครับเป็นอยู่ประมาณห้าปีเป็นประมาณก่อนหน้านี้ห้าปีค่ะอ่าฮะทราบสาเหตุไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรก็เกี่ยวกับอากาศเนี่ยค่ะอืมเป็นภูมิแพ้เป็นไซน,นัสอักเสบค่ะเป็นภูมิแพ้มาก่อนแล้วไซนัสกระตามมาอืค่ะแล้วก็โดนฝนอืโดนละอองแดด ก็เป็นค่ะก็จะมีอาการโดนฝนมีแดดก็เป็นและฝุ่นนะคะฝุ่นฝุ่นก็เป็นค่ะโอ้โหแล้วเมืองไทยนี่มีเมืองไทยแล้วทำงานพวกนี้ทั้งหมดเลยฮะค่ะทํางานเกี่ยวกับฝุ่นด้วยค่ะดูกับฝุ่นด้วยค่ะแล้วหลบยังไงเลี่ยงยังไงไม่หลบค่ะก็คือเป็นอยู่อย่างนั้นก็คือไปหาหมอหมอนัดทุกเดือนทุกเดือนยาหมดก็ไปรับยาทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมานานมากอ๋อรย์ครับเดี๋ยวผมอขอขอความรู้นิดนึงครับว่าจากภูมิแพ้นี่มันสามารถเ,เพิ่มความรุนแรงไปจนถึงเป็นไซนัสได้ไหมครับถ้าเป็นภูมิแพ้เรื้อรังม,มันก็มีโอกาสติดเชื้อ,อเพราะมีโอกาสติดเชื้อต่อไปมันก็กลายเป็นไซนัสคือโพรงจมูกเนี่ยก็จะอักเสบไซนัสอักเสบก็คือโพรงจมูกอักเสบก็จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น มอไม่รักษาด้วยวิธีก็รักษาเนี่ยแหละค่ะก็ทานยายาอย่างเดียวเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ทานยาเยอะมากกลายเป็นแบบตัวบวมเลยหน้าบวมเงนี้ค่ะยาเลยคือทานตลอดไซนัสนี่เป็นแล้วปวดไหมคปวดค่ะขอบตาเนี่ยดาเลยค่ะปวดหัวเดินตกหลุมหรือว่าขึ้นจักรยานยนต์อะไรเยงนี้ยก็จะปวด ปวดมากปวดแบบรุนแรงก็คือมีความทรมานทั้งด้านบนและด้านล่างก็ยังทรมานจากข้อเข่าอีกค่ะก็ทํางานเกี่ยวกับนั่งเจียเจียผมเนี่ค่ะนั่งพับข้อเท้าข้อ,อ,ข,อข้อเขา่าแล้วก็น,นั่งยองๆค่ะนั่งยองยองถ้าเกิดมีการทํางานก็คือหลายๆชั่วโมงติดต่อกันค่ะก็จะมีอาการก็คืออยู่ในท่าผิดปกติอะไรค่ะผิดปกติอาก็นั่งพับพับขา ค่ะแล้วก็นั่งยองๆเนี่ยค่ะเป็นเป็นหลายชั่วโมงก็ปวดค่ะก็ปวดก็มีการอักเสบเนี่ยแล้วไปหาคุณหมอไหมครับหาค,คุณหมอคุณหมอก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบก็ทานก็หายทานก็ดีขึ้นพอเลิกทานมันก็เป็นเนี่ยค่ะเออผมถามความรู้จย์อภัยนิดนึงครับว่าอย่างกรณีของหลายๆายคนเนี่ยพอปวดเขา่าทานยาแก้ปวดนวดจับเส้นก็หายเป็นอย่างเนี้ย บนอยู่ชีวิตประจําวันอย่อยางงี้จะมีอันตรายไหมครัคือมันไม่ควรจะปวดหรืออักเสบอยู่ตลอดเวลานะคะ,คะเพราะว่าถ้ามันเกิดการอักเสบก็ทําให้เกิดการเสื่อมของข้อได้นะคือโดยปกติเนี่ยยาแก้ปวดแกด้อักเสบเนี่ยมันเป็นยาที่รักษาปลายเหตุค,คือไปบรรเทาอาการอักเสบและบรรเทาอาการปวดแต่ถ้าเรายังมี ยังต้องทําสิ่งเดิมๆอ่ะฮะเช่นที่บอกว่าต้องนั่งอย่างนี้ตลอดเวลามันมันก็จะเป็นขึ้นมาใหม่อีกแล้วเราก็กินยาอีกใช่ไหมฮะมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนเข่ามันพังไปข้างหนึ่งเลยจนวากาเษียนโอ้มันก็คุณภาพชีวิตมันก็แย่เิอาจารย์ไม่มีเก้าอี้เล็กๆให้นั่งเหรอฮะไม่มีค่ะเออ ทำไปเองก็ผิดระเบียบอ๋ออะก็ต้องยอมทนค่ะเสร็จแล้วทนยังไงครับใครแนะนําให้รู้จักกับบิมฮะคุณปิษณายิ้มแย้มเนี่ยค่ะอ๋ออยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละแนะนาว่ายังไงทาที่เดียวกันครับค่ะทําโรงงานเดียวกันแต่ว่าเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างอ่าคนละแผนกค่ะคนละแผนกก็ไปที่บ้านก็เอาหนังสือให้อ่านไม่ชอบอ่านหนังสือไม่อ่านอืเอาซีดีให้ดูไม่ดูไม่มีเวลาอืไม่เปิดใจ ก็เอาเอาตัวนี้อะไรสูตรสีเขียวเนี่ยเอาแกลองกินดูสิสักสิบเม็ดก็ลองเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ไม่ไม่มีอะไรเจ๊ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยกินครบสิบเม็ดค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ดตัวสิบเม็ดพอสิบเม็ดเออรู้สึกมันเบาๆค่ะห้าวันรู้สึกเบาๆว่ารู้สึกว่าข้อเท้าก็ไม่แป๊บๆภูมิแพ้เวลาโดนฝนนี่ก็จะจามแล้วก็จะ น้ำมูกไหลเ<ม>จบ็บคอและไอยอย่างรุนแรงไ<ม>อจนไม่มีเสียงไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงค่ะห้าวันเองนะฮะห้าวันครบสิบสิบเม็ดเจ๊หนูอยากได้ตัวเนี้อีก <laughs> อ <laughs> ลองดูสักกระปุกซิว่ามันจะดีจริงอย่างเขาว่าปะ<ม> <laughs> ก็ลองดูแต่รู้สึกได้เลยค่ะรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันเบาค่ะมันมันมันโล่งๆแล้วมันหลับสบายแล้วไม่สงสัยเหรอครว่า ไอ้ข้างบนฉันก็อยากหายไอ้ข้างล่างก็ดีขึ้นคุณคุณปริศนาอธิบายหให้ฟังไหมฮะก็อธิบายว,าว่ามันเป็นตัวแบบช่วยแก้อักเสบช่วยอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ,คะตอนไปอธิบายอธิบายเยอะกว่านี้ <c oughs> คือว่ามันมีทีเ <17 S 2> อสหนึ่งทีเอสสองทีเอสสิบเจ็ดค่ะอาจารย์พิ่ช <c oughs> ่เตรียมตกงเพราะว, <c oughs> ว่า,วา จำไม่ได้จำไม่ได้ว่าพีออะไรเนี่ยว่ามันมันสร้างไม่เลือดขาวปรับสมดุลร่างกายเมื่อไม่เลือดเราแข็งแรงแล้วก็จะต้านไวรัส2009พูดเยอะค่ะแต่ก็จะอธิบายไว้เยอะไม่หมดค่ะเดี๋ยวต้องมาฝึกฟังอยู่บ่อยๆนะก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะไอไซนัสข้างบนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับไซนัสนีนตอนแรกๆเลยก็ไปหาหมอแผนโบราณเพราะว่าหาหมอ ถามหมอแผนปัจจุบันแผนปัจจุบันไม่หายไม่ไม่ดีขึ้นก็ไปแผนโบราณก็เขาเอาน้ําแล้วก็แย่กับสารีไม่รู้น้ําอะไรค่ะก็แย่ที่ไปพุงสมุกแย่เสร็จก็แย่เสร็จ,ก,รจก็ให้ก้มลงให้น้ําอะมันหยดหยดหยด,หยด,หยดลงมาน้ําช้าเลือดช้าหนองอ่ะมันหยดหลงมาอีตอนแย่โอ้โหเห็นดาวเห็นเดือนเลยค่ะพอแย่ลงสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็จะมีก้อนค้นๆไหลลงมาค่ะ ทำมอหมอแผนโบราณหมอแผนโบราณทำค่ะก็ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับหายขาดเงี้ยค่ะก็ยังไม่หายขาดค่ะเวลานอนตอนกลางคืนก็หายใจไม่ออกต้องหายใจทางปากหายใจทางปากคอแห้งปั๊บมันก็จะต้องนั่งนั่งทาาเนี้ยหลับค่ะอาจารย์ครับวิธีรักษาแบบนั้นผมว่าน่าจะไม่ถูกต้องนะฮะก็เขาก็เรียนแบบแผนปัจจุบันนะคะ แผนปัจจุบันก็จะใช้น้ําเกลือล้างเขาก็จะมีลูกบอลที่ใส่น้ําเกลือบีบเข้าไปแล้วก็ให้มันล้างเอาหนองเอาอะไรออกมาแต่พอทานบีมเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกดีค่ะรู้สึกแบบนค่ะไม่ไม่ปวดตรงนี้แล้วเบ้าตามันก็เริ่มเริ่มไม่เขียวไม่ไม่เขียวแล้วปวดหัวมันก็ไม่ปวดนะะ แล้วข้อเข่าดีขึ้นไหมข้อเข่าดีขึ้นตอนนี้ทํางานเหมือนเดิมก็ได้นี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับทานมาประมาณ3ามสี่เดือน3ามสี่เดือนวันละกี่เม็ดวันละตอนแรกก็ลองดูก่อนเช้าเม็ดเย็นเม็ดตอนนี้เช้าสองเย็นสองพอรู้สึกดีขึ้นก็กลับมาเช้าเม็ดเย็นเม็ดอะไรเยงนี้ค่ะสลับกันอย่างงี้ค่ะได้ไหมครับอาจารย์ครับครับได้ครับสมควรจะทําอย่างนั้นด้วยนะฮะก็คือว่าแต่กรณีกรณีที่ภูมิแพ้เนี่ยสองเม็ดก็พอแต่กรณีที่อักเสบเนี่ย อย่างน้อย4เมตรนะฮะเราต้อง4เมตรเพราะว่าถ้าหากวันแรกซชที่10เมตรที่คุณิจิศนาแย้มให้มาเนี่ยมันฟลุกอะน,นะที่บังเอิญชายนาักเสบมันดีขึ้นผมว่ามันไม่ได้หายหรอกคือดีขึ้น,นคือ,คอบรรเทาเนื่องจากการภูมิแพ้เนี่ยมันหายไปแต่อาการอักเสบนี่ยังอยู่จะยังอยู่ต้องต้องมากกว่านั้นนะฮะต้องมากกว่านั้น4เมตร6เมตรต่อวันนะแล้วก็สักอาทิตย์2อาทิตย์ซ่ด้วยซ้ำนะครับ คือผม <S <S ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าอาการอันเนี้ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากภูมิแพ้อย่างเดียวมันมีการติดเชื้ออยู่ในนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ของเรามันลดอาการภูมิแพ้โดยการสร้าง th 1ครับนะค,บคุณ <S <S <ioè> ปริศน,นานะจำ <S <S แล้ว th threx th นะฮะ<ๆ>แล้วก็ไปกด th พอาะนัการภูมิแพ้ก็หายที่คุณสบายขึ้นก็เพราะภูมิแพ้มันดีขึ้นแต่อาการอักเสบยังไม่หายนะครับ ถ้าคุณกินต่อเนื่องไปสักสักสักระยะหนึ่งนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่มี t ี1เพิ่มขึ้น t ี1 7เพิ่มขึ้นจะเป็นตัวไปฆ่าเชื้อที่อยู่ในนี้เองในโพรงนะฮะในโพรงซึ่งเชื่อแน่ว่าเป็นแบคทีเรียนะครับแล้วนอกจากนี้ครับไอสิ่งที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยตัวหนึ่งซึ่งชัดเจนมากคือ GM1 ซึ่งเราสกัดจากมังคุดนะครับ อดอกเตอร์วิลาวันสมัยเป็นนักศึกษาปริญญาโทได้มีการทดสอบว่าสารตัวนี้สามารถจัดการกับเชื้อแบคทีเรียได้ฉังมากมากเท่ากับยาปฏิชีวนะราคาแพงกิโลละแสนกว่าบาททีเดียวเพราะฉะนั้นไอริ์ของจีเมวันที่กินเข้าไปที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยหมอก,ก็มีส่วนช่วยในการจัดการกับเชื้อตรงนั้นด้วยเพราะนั้นมีการร่วมด้วยช่วยกันหลายแรงนะครับแต่ถ้าหากว่าสองเม็ดต่อวันสำหรับสำหรับอาการไซนัสอักเสบ ยังไม่พอนะครับต้องเพิ่มกว่านั้น4เม็ดต่อวันก็โอเคแล้วคือถ้าปกติแล้วร่างกายไม่มีอะไรที่มารบกวนแล้วปริมาณที่รับประทานได้ตามปกติควรจะเป็นสองเม็ดวันละเม็ดเช้า1เม็ดก่อนนอนก่อนนอนหนึ่งเม็ดแต่สําหรับอาการข้อเข่าผมว่าไม่ใช่เกิดจากข้อเข่าเสื่อมถ้าเกิดจากข้อเข่าเสื่อมอาการคุณจะรุนแรงขึ้นผมว่าเกิดจากเคล็ดขัดย่อแค่นั้นเอง นะฮะอาการเส้นหรือยังไงก็แล้วแต่เจอจากการนั่งผิดท่าแล้วก็เปิดมัวยแค่นั้นเองแต่ถ้าถ้าข้อความเสพกระสีเนี่ยไม่หายก็จะเริ่มจะมีอาการปวดมากขึ้นนะครับทุกวันนี้ก็ปกติปกติค่ะแข็งแรงดีนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับอาจจะควบคุมเหลือแค่เช้าเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดก็เพียงพอนะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทําการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญ,ญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจากออบบริษบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับพุงกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ